วันนี้22เมื่อคืน21ส่งสุราษฎร์วันนี้22รับเข้าอีก1คันสีส้มนะครับ อันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะ กาฬสินธุ์นะครับผม ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจก็ 0970125250 เซลล์เอกครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเดี๋ยวจะทำวิดีโอใช้งาน test ลองขับให้ดูนะครับตอนนี้รถเพิ่งมาเอาลงนะครับตอนเย็นตอนนี้5 โมงเย็นรอรถลงครับ
ปอน ถอยป่านะ
เกียร์สูง
แม่มีคนตกใจ
ตรงป่ะ ตรงครับ